ชาวจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง เตรียมโจงสบายให้พร้อม เพื่อเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 นี้ ณ ที่พระนารายณ์ราชนิเวศ และโบราณสถานใกล้เคียง ณ ที่ห้องประชุมทานตะวัน ชั้น 5 ศาลากลาง จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2568 โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการและกรรมการการจัดงานภาคส่วนต่างๆ เข้าร่วมประชุม ซึ่งก่อนการประชุมประธานได้นำส่วนราชการและผู้เข้าร่วมประชุมยืนไว้อาลัยต่อเหตุการณ์โศกนาฏกรรม รถบัสทัศนศึกษาถูกไฟไหม้เป็นเวลา1 นาที โดยที่ประชุมได้กำหนดจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2568 ระหว่างวันศุกร์ที่ 14 ถึงวันจันทร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 รวมระยะเวลา 10 วัน 10 คืน ณ พระนารายณ์ราชนิเวศ และโบราณสถานใกล้เคียง และได้ร่วมกันกำหนดรูปแบบการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ประจำปี 2568 โดยกิจกรรมภายในงานอาทิการสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ขบวนแห่ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์จินตนาการ ลานวัฒนธรรม หมากรุกคน ละครลิง ทหารวังเปลี่ยนเวร แต่งไทยจดทะเบียนสมรส ตำรับโอสถพระนารายณ์ นิทรรศการสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ลานวิถีไทย ตลาดย้อนยุค ตลาดต้องชม การประดับไฟโบราณสถานสวยงามตระการตา และการแสดงจากเวทีกลางตลอดทั้ง 10 คืน โดยเฉพาะในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จะมีพิธีทำบุญตักบาตรและบวงสรวงในช่วงเช้า จากนั้นในช่วงบ่ายจะมีการรำบวงสรวง โดยมีนางรำกว่า 4,500 คนเข้าร่วม ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีจะกำหนดการประชุมติดตามการดำเนินงานของคณะกรรมการส่วนต่างๆ อีก 3 ครั้ง ก่อนถึงวันจัดงาน เพื่อให้งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 ในครั้งนี้ยิ่งใหญ่ตระการตา และสมพระเกียรติกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี สุรเดชแก้วไพรบรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี 4.0 ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียล แตงล้านพิธีกรภาคสนาม ทิวกรสงวนพวกที่ปรึกษาณเดชน์ลพบุรีทีวี 4.0 รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นล่ะ
ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นแหละเฮ้